ฝูงเลยบาสเร็ว อ่ะดู เดี๋ยวนะ นี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าจินุบู โอ้โหวันนี้รอดจากคมปลาสากมาได้นะครับทะลุเลยนะฮะ สวัสดีครับ Hook It Trick วันนี้นะครับก็สนับสนุนโดย LTG นะครับหรือลุงโอ Tackle Group นะครับวันนี้เราจะ มาสอนวิธีการผูกเบ็ด micro jig นะครับด้วยเบ็ด BKK นะครับ นะฮะก็ มาดูกันก่อนนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยก็คือตัวเบ็ด BKK นะครับ BKK Chinu ตัวนี้เป็น Chinu Blue นะครับผมเลือกใช้ตอนนี้ที่จะใช้เป็นเบอร์1นะครับกับเบอร์2นะครับซึ่งมีขนาดพอดีพอดีนะครับเราจะมัดเป็น micro jig แบบนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องมีเลยนะครับก็จะมี Solid Ring นะครับ Solid Ring สาย Kevlar นะครับแล้วก็ตัวถักสายนะครับตัวถักสาย ถัดมาก็จะเป็นผู้แฟตนี่จะใช้แบบไหนก็ได้ของผมพอดีมันมีแบบหลอดแบบนี้อยู่แล้วก็มีกาวร้อนนะครับมีด้ายนะครับด้ายเย็บกางเกงยีนแล้วก็มีเป็นคีมล็อกแบบนี้ นะครับแล้วก่อนที่จะมามัดให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมบอกก่อนว่า เบ็ด BKK เนี่ยคุณสมบัติของเบ็ด BKK เนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับที่ผมเลือกใช้ BKK เนี่ยเพราะว่าความคมความเฉียบนะครับโดยเฉพาะรุ่นชินุบูเนี่ยเป็นตัวเบ็ดตูดแบนนะครับ ตัวเนี้ยจุดเด่นของเขาก็คือตัวเบ็ดเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ปลายเนี่ยก็จะเป็นสีเนื้อเหล็กเลยนะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นเบ็ดที่รับมือนะครับใช้เป็นเขาเรียก hand ground เทคโนโลยีน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ เหมือนการรับด้วยมือเลยทุกตัวนะครับทำให้ตัวเบ็ดเนี่ยมีความละเอียดแล้วก็เฉียบคมนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดรุ่นเนี้ยเป็นตัวเบ็ดตูดแบนนะครับก็จริงแต่ก็จะมี shape ตรงก้านตัวเบ็ดเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้ล็อกสายเบ็ดเวลาเพื่อนๆเอาไปตกพวกสปิวชิงหลิวกันนะฮะผมว่าตัวนี้เหมาะมากนะครับแล้วก็รุ่นนี้จัดจำหน่ายโดย LTG ที่เดียวเท่านั้นด้วยนะครับที่ลุงโอที่เดียวเลยนะครับร้านค้าที่อยากจะสั่งไปจำหน่ายก็ต้องติดต่อที่ลุงโอนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมา มัดให้ดูนะครับว่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องมัดแบบไหนยังไงนะครับเราก็จะพาไปดูการใช้งานจริงกันด้วยนะครับสำหรับตัวเบ็ดชินุบูนะฮะ มาดูกันนะครับอันดับแรกเราก็ใช้ที่แทงสายนะครับดึงที่แทงสายลงมาตรงนี้นะครับสาย Kevlar เนี่ยผมจะใช้ความยาว6เซนนะครับแล้วก็พับครึ่งลงมา6เซน5เซนนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับแล้วแต่ขนาดตัวเหยื่อนี่พับครึ่งมาให้รู้ว่าเราจะแทงไปถึงตรงไหนนะครับแล้วก็สอดตัวนี้ลงไปเข้าไปในนี้นะครับ สาย Kevlar เนี่ยมันจะกลวง นะครับ นะฮะ ค่อยๆสอดเข้าไป สอดเข้าไปให้มันทะลุตรงกลางที่เราวัดไว้นี่นะฮะเห็นไหมครับแล้วก็ดันให้มันทะลุขึ้นไปเห็นไหมฮะตัวล็อกก็จะอยู่ตรงนี้ตัวล็อกสายสำหรับดึงกลับมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ใช้ solid ring นะฮะสอดเข้าไปในแบบนี้ นี่ผมจะทำให้ดูข้างเดียวก่อนนะครับทำให้ดูข้างเดียวก่อน นี่นะฮะเอาตัวนี้เกี่ยวไว้นะครับแล้วก็ดันตัวล็อกขึ้นมาหนีบแบบนี้เห็นไหมครับนี่นะฮะ แล้วก็ดึงลงมา ให้มันทะลุลงมานี่นะฮะดูนะครับให้มันทะลุลงมา ดึงกลับมานี่นะฮะตัวถักสายนี่มันจะเป็นตัวดึงปลายสายอีกด้านหนึ่งลงมานี่เห็นไหมครับ พอดึงลงมาแล้วเนี่ยเราก็ใช้มือจับด้านในเนี่ยครับดึง เพื่อให้สายเนี่ยมันล็อกกับตัว solid ring แบบนี้นะครับ ที่ผมทำเสร็จไว้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะใช้ชุดหนึ่งเนี่ยก็จะใช้สายแบบเนี้ย นะฮะสองอันนะครับให้เป็นสองข้างแบบนี้เพื่อที่ให้ได้ตัวเบ็ดเป็นแบบ2ตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ต่อไปก็จะเป็นการใช้ตัวเบ็ด นะครับอันนี้ผมใช้เบอร์2ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมใช้ชุดที่ผมทำสำเร็จไปแล้วให้ดูแล้วกันนะฮะ วิธีการก็ นี่นะครับเข้ามาสักประมาณสักเลยครึ่งเซนมาหน่อยๆนะครับเกือบเกือบเซนนะครับแล้วก็เจาะลงไปแบบนี้ ใช้เบ็ดเจาะนี่คมมากอุ้ยทิ่มมืออุ้ยอุ้ย ทิ่มมือ นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็บิดกลับมาตัวนี้นะครับ ให้สายตรงเนี้ยสายด้านสายเมนตัวเนี้ยอยู่ให้อยู่ตรงกับด้านหน้าตัวเบ็ดแบบนี้ นะครับ นี่ แล้วก็ใช้ คีมล็อก นะครับผมจะใช้คีมล็อกเป็นตัวล็อกตูดเบ็ดตัวนี้ หนีบตูดเบ็ดตัวนี้นะครับ ให้ล็อกกับสายนะฮะในกรณีนี้ที่คนที่ไม่มีไอตัวจับก็ทำได้นะครับล็อกกับสายไว้อย่างนี้ พอล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะตัดคู่ นะครับมาเตรียมไว้ ตัดคู่เตรียมไว้นะครับเพื่อเตรียมเอาไว้ใส่ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้ด้าย เย็บผ้าเนี่ยนะฮะ ผมชอบใช้ด้ายเย็บกางเกงยีนนี่คือเราทำกันแบบบ้านๆเลยนะครับใครไม่ต้องมีเครื่องมือเยอะก็ทำได้นะครับ นะฮะ มันจะบิดนิดๆเราก็ช่วยดัดกลับมานิดนึงก่อน นะฮะ วิธีการเราก็จะล็อกสายตรงนี้ก่อนนะครับสัก 2-3 รอบก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ม้วนอย่างนี้นะครับม้วนเพื่อที่จะให้มันล็อก 2 รอบก่อนนะฮะ แล้วก็เอาตัวผู้เนี่ย ผู้แฟตเนี่ยมันเหน็บไว้อย่างนี้ นะฮะแล้วก็ใช้สายเนี่ยล็อกทีนึง ล็อกให้มันอยู่ก่อนนะครับจัดทรงก่อน บางคนถนัดแบบไหนก็ลองดูนะครับบางคนก็อาจจะเอากาวหยอดก่อนก็ได้นะครับแต่ผมชอบถนัดแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะมาไล่มัดนะฮะ ไล่ม้วนเก็บงานนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายไหมครับ นี่นะฮะ ง่ายไหม เสร็จแล้วครับแค่นี้นะฮะเราก็ปลดล็อกออกมาตัดได้ทิ้ง บางคนเนี่ยอาจจะใช้ท่อหดมาหุ้มอีกทีนึงก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าการ micro jig เนี่ยบางทีเราไปตกปลาไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรมากเนี่ยถ้าไม่ได้กลัวผิดคิวเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปล็อกอะไรมากนะครับ ไม่ถึงขนาดว่าต้องใช้ท่อหดนะครับ กรรไกรคมมากเลยนะตัดได้ยังไม่ขาดเลย นี่นะฮะก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับสำหรับการ มัดเบ็ด micro jig นะครับ เห็นไหมครับเราทำแบบนี้ทั้งสองด้านแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้กาวร้อนในหยอดตรงนี้หยอดตรงด้ายเนี่ยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูการใช้งานจริงกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับที่ผมมั่นใจและใช้ BKK เนี่ยเพราะว่าของเขาเนี่ยเฉียบคมมากๆนะครับ มาดูนะครับนี่นะฮะชิโนบูนี่ผมใช้เหยื่อ micro jig ลงไปลงแบบจิกแบบหน้าดินเลยวันนี้ นี่เราอยู่กันที่ทะเลระยองนะครับผูกให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเป็นแนวทางแล้วแล้วก็มาหาผลงานให้ดูกันด้วยว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ เอ้ยเอาแล้วนี่เห็นไหมครับ โดนอีกแล้วนะครับ เอ้ยตกให้ดูกัน นิดๆหน่อยๆก็พอนะฮะแค่หอมปากหอมคอนะฮะให้รู้ว่าเพื่อนๆจะได้เอาเป็นแนวทางครับเอาไปใช้งานกันจริงๆนี่นะครับเห็นไหมครับกินุบลูเห็นไหมฮะ เฉียบคมมากนะครับอ้าว นะครับ การจิกนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่ผมก็ลงถึงหน้าดินนะครับลงตรงๆบ้างทอยบ้างสลับสลับกันไป นะฮะ ผมว่า BKK รุ่นเนี้ยมันได้เปรียบตรงที่ความเฉียบคมมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับตกปลานิลก็ดีแล้วอันนี้เอามาทดลองตกแบบ jigging ดูนะครับ อุ้ยเอาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยกดอย่างนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยกดอย่างนี้นี่มีไซส์แล้ว เอาละครับ อย่างเงี้ยฮะเราจะได้เห็นปลาไซส์สวยๆ นะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงปลาสากหรืออะไรเนี่ยหุ้ยยาวๆเฮ้ยตามมาด้วยตามมาด้วยมีตามมาด้วย โอ้โหเดี๋ยวอุ้ยตามมาเต็มเลยเห็นป่ะ ฝูงเลยปลาเร็ว อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าจินุบู โอ้โหวันนี้รอดจากคมปลาสากมาได้นะครับทะลุเลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้เห็นการใช้งานจริงกันแล้วนะครับก็มาสรุปกันดีกว่านะครับว่าไอ้เจ้าเบ็ดทรงจินุเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ใช้ได้แค่ตกปลาน้ำจืดอย่างเดียวนะครับเราเอามามัดเป็นเบ็ด micro jig ได้ด้วยนะครับแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยเบ็ดปลาทะเลเนี่ยเป็นปลาที่แก้มค่อนข้างที่จะแข็งเหมือนกันนะครับแล้วเบ็ดไอ้เจ้า BKK เนี่ยมันเฉียบคมนะฮะด้วยความเฉียบคมของมันเนี่ยทำให้เวลาเรา set hook เนี่ยมันทะลุปากปลาได้ง่ายมากๆนะฮะเกสรของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าแค่สะกิดเนี่ยโอ้โหสะกิดเนี่ยเป็นโดนเลยนะฮะสะกิดเนี่ยก็เนี่ยเป็นรอยหมดแล้วถุงนะฮะเนี่ยขาดเลยเห็นไหมฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นน่าใช้งานมากๆเลยนะครับราคาก็ไม่แพงเลยนะครับแล้วก็มีให้เลือกหลายไซส์ตามนี้เลยนะครับสนใจก็สอบถามได้จากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปถ้าร้านไม่มีบอกให้สั่งได้จากลุงโอนะครับใครที่จะเอาไปใช้ตกเดี๋ยวผมบอกก่อนใครที่อยากไปใช้ตกปลาสวายตกปลาบ่อใหญ่ๆหน่อยนึงก็จะมีไซส์ 1O ด้วยนะฮะที่ว่าใหญ่หน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเรือ ไต่ต้นนะครับพาไปหาผลงานมาให้ได้ชมกันขอบคุณทาง LTG ด้วยนะครับที่เอาเบ็ด BKK จินุบูมาให้ทดลองใช้งานกันนะครับแล้วก็ครั้งหน้าฮุกอิดจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวอุปกรณ์ตกปลาให้ได้อย่างไรติดตามชมได้ในเพจของฮุกอิดอย่าลืม subscribe ใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวและสาระดีๆก่อนใครนะครับติดขัดตรงไหนคอมเมนต์กันมานะครับโอเคนะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ